สมัยพุทธกาลคนเคยถามพุทธเจ้านะครับว่า อินทรีย์ทางธรรมเนี่ยหมายความว่าความแข็งแกร่งทางธรรมะเนี่ยวัดกันที่อะไร พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าวัดกันที่การละนันทิ การละนันทิคือการทิ้งอารมณ์ ทิ้งความคิดไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่คุณทิ้งมันและมีสติเป็นผู้ดูถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้ชำนาญนะครับ หมายความว่าคุณมีอินทรีย์ทางธรรมสูง คุณเป็นคนที่มีปัญญาทางธรรมสูงถ้าทำสิ่งนี้ไม่ได้แม้ว่ามีความแตกฉานทางด้านปริยัติธรรมนะครับก็ไม่ถือว่ามีปัญญาทางธรรม ธรรมะที่รู้ก็เป็นแค่ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะเนี่ยในจิตใจนะครับไม่ได้วัดกันที่รู้อะไร บางทีตาสีตาสาอาจจะพูดธรรมะไม่ได้เลยนะครับแต่ภูมิธรรมอาจจะสูงมากในขณะที่บางคนเรียนจบปริญญาอะไรต่างๆเป็นด็อกเตอร์ทางธรรมะเนี่ยอาจจะภูมิธรรมไม่มีเลยก็ได้นะครับแต่แต่เขามีความรู้ทางธรรม อย่างไรก็ตามเนี่ยความรู้ทางธรรมมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะมันทำให้เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์พัฒนาจิตใจเข้ากับตนเองได้นะครับ